ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ เดี๋ยวผมช่องไดโนแดงนะครับ วันนี้ เราจะมาแจกสัตว์ครับ แต่ก่อนที่เราจะมาแจกสัตว์เดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับ คือเมื่อคืนเนี่ย ผมเนี่ย จะอัดคลิปใช่ไหมครับ คือ ผมจะอัดคลิปนั่นแหละ อัดคลิปแจกสัตว์ แล้วปรากฏว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คลิปหายนะครับท่านผู้ชม แล้วพอจะอัดใหม่คลิปก็หายอีกแล้วครับท่านผู้ชม อะไรของมันก็ไม่รู้เลยครับท่านผู้ชม ผมไม่เข้าใจเลยครับท่านผู้ชม ไปครับ สรุปก็คือเมื่อคืนผมเสียเวลาฟรีๆแบบเสียเวลาเปล่าๆไปโดยที่ไม่ได้อะไรเลย นะครับท่านผู้ชมเพราะไม่ได้คลิปยังไงล่ะครับท่านผู้ชม แล้วก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ว่าไม่ได้อัดคลิปนาน ไม่ใช่อะไรแล้วครับท่านผู้ชมขี้เกียจ ใช่ครับ ขี้เกียจ นั่นแหละครับท่านผู้ชม แต่ยังไงผมก็ต้องมาอัดคลิปอยู่ดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไม่มีคนดู นั่นแหละครับท่านผู้ชม เรื่องเล่าผมก็ผ่าน จบแล้วต่อมา เราจะมาแจกสัตว์กันนะครับท่านผู้ชม นี่เราจะมาแจกสัตว์เจ้าแคทแมจิกเชียนนะครับท่านผู้ชม สิบสามล้านเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นตัวที่ผมสุ่มได้เมื่อคืนนะครับท่านผู้ชม คือตัวเนี้ย กะว่าจะแจกตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่า คือตอนนั้นยังไม่มีของแจกก็เลยมาสุ่มไง เออแบบนั้นแหละ และเพชรตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ห้าแสนแล้วนะครับท่านผู้ชมโคตรเยอะเลย จริงๆไม่ได้เยอะหรอก มันแค่นิดหน่อย นิดหน่อยสำหรับคนบางคนแต่ว่าไม่ใช่สำหรับผม ผมต้องการเพชรอย่างมากเลยนะครับท่านผู้ชม คือเพชรมันจำเป็นนะครับท่านผู้ชม แต่ จำเป็นเอาไว้ซื้อไอ้พวกนั่นนะคะ ไอ้พวกที่ว่ามันจะมาขายของสี่สิบนาทีอะ ท่านผู้ชม เอ้ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอาจจะเห็นด้านล่างใช่ไหมครับไอ้รูปหน้ายิ้มหนึ่งคูณหนึ่งจุดสอง นั่นก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนในเซิร์ฟเวอร์เยอะเนี่ย เราก็จะได้เออเราก็จะได้ตังค์มากขึ้น นะครับท่านผู้ชมยิ่งมีเซิร์ฟ ยิ่งในเซิร์ฟมีเพื่อนมากเท่าไหร่แล้วก็จะมันก็จะคูณมากเท่านั้น เพื่อนของท่านเพื่อนของท่านผู้ชมมันก็คูณเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโทรศัพท์ผมร้อนมากเลยแบตหกสิบสี่แล้วโอ้ my god กินข้าวเช้ายังไม่เสร็จเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวผมจะบอกที่ที่ผมเอาไปฟาร์มเพชรนะครับ ว่าผมฟาร์มตรงไหน นี่ครับ ผมฟาร์มที่นี่ ที่เนี่ยครับท่านผู้ชม ผมจะตีกล่องใหญ่ พอตีกล่องใหญ่แล้วก็จะได้เหรียญใช่ไหมครับท่านผู้ชม พอได้เหรียญเสร็จแล้ว พอได้เหรียญเสร็จแล้วเราก็จะได้เพชรมาด้วยนะครับ พอตีเสร็จเนี่ย สี่ร้อยกว่าเลยนะครับท่านผู้ชม โคตรเยอะเลย ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเออสุ่มดวง สุ่มดวงนะครับ ยิ่งดวง ถ้าดวงดีก็จะได้เพชรเยอะหน่อย ดวงดีก็แบบเพชร เออแปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อย อะไรประมาณนี้ เนี่ยได้ห้าร้อยแล้วท่านผู้ชม ถ้าดวงไม่ดีก็สักสามร้อย เนี่ยแบบเนี้ยดวงไม่ดีนะครับท่านผู้ชม ได้สามร้อยอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ดูแต่ว่าผมไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม ผมใส่สัตว์ได้ห้าตัวเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่าเราใส่สัตว์ห้าตัวได้ยังไงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปที่ นี่แฟนตาซีช็อป โอเค ที่นี่แหละครับท่านผู้ชม เราจะมาตรงนี้ เราจะมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ เราต้องเก็บสัตว์ให้ได้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับท่านผู้ชม ถึงเราจะมีสัตว์เอาไว้ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องเก็บสัตว์อีกหลายตัวเลย จนครบสองร้อยห้าสิบตัว แล้วผมก็จะสามารถใส่สัตว์ได้อีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอจบคลิปแค่นี้ดีกว่า หรือว่าไม่ดี อืม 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 คิดไม่ออกแล้วท่านผู้ชม อ่ะ เอาเป็นจบคลิปดีกว่า อ่ะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับท่านผู้ชม หรือว่าทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เออ